รู้อะไรไหม เวลาฉันนอนเนียนกาย พุงจะโตใหญ่ หัวใจฉันอยู่ที่เธอรู้อะไรไหม ดวงตาที่กลมโต แถมขี้โมโห มันทำให้ฉันรักเธอมากเท่าไหร ไอ้อ้วนตัวร้ายหางยาวใช้ลายสมวุ่นวาย ชอบแย่งที่นอน ยังไงก็รัก รักเธอหมดใจ บนตัวมีแผลมากมายคงฝากให้คิดถึง ก็คนมันรัก ถอนตัวไม่ขึ้น เกาหัวเบาๆจับกอดให้อุ่นวิ่งไล่วิ่งชนกันจนถึงเวลานอน เจ้าจะสีไหน ผสมลายหลากสี แต่เจ้ายังดี ดีกว่าคนใจร้าย มาทำให้รัก แล้วก็ทิ้งไป ฝากแผลในใจ ให้จำจนตาย ใจร้ายเหลือเกิน ไอ้อ้วนตัวร้ายหางยาวใช้ลายสมวุ่นวาย ชอบแย่งที่นอน ยังไงก็รัก รักเธอหมดใจ บนตัวมีแผลมากมายคงฝากให้คิดถึง ก็คนมันรัก ถอนตัวไม่ขึ้น เกาหัวเบาๆจับกอดให้อุ่นวิ่งไล่วิ่งชนกันจนถึงเวลานอน ดาดา ดาดาดา ดาดาดา อืม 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 ยังไงก็รัก รักเธอหมดใจ บนตัวมีแผลมากมายคงฝากให้คิดถึง ก็คนมันรัก ถอนตัวไม่ขึ้น เกาหัวเบาๆจับกอดให้อุ่นวิ่งไล่วิ่งชนกันจนถึงเวลานอน
นี่นี่เบรกที่ไหน
เบรกอะไรแล้วก็กับพ้นเบรกแรกมาแล้วแล้วนี่ก็เบรก เบรกเบรกที่สามเบรกที่สาม
อันนี้สุดท้ายเหรอ
สุดท้ายก็เบรกแรกไงที่ที่ว่านั่นปุ๊บก็ก็พอนั่นปุ๊บแล้วเราเดินออกไปไง
อ่ะ แป๊บเดียว อ่าอ่าแล้วเบรกสอง
เออเดินออกไปแล้วกลับมาก็เบรกที่สองก็แกเพราะเป็นต้องสมองมามั่งไหมวะเนี่ย
นอนน้อยแต่นอนนะมานอนด้วยกันไหมคะจะรู้ว่านอนวะ
อยู่กับแกไม่มีใครคิดว่าแกนอนหรอกอย่างนี้คุณผู้ชม
มันเหนื่อย น้ำหมูต้องเข้าใจหนูมันเหนื่อยเอาเบรกที่สามใช่ปะ
เอาเบรกที่สามอ่า
อ่ากลับเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่อัดยังอัดยัง
อะไร ไอ้ยังไม่อะไร
ยังไม่อัด
เดี๋ยวก่อนนี่เล่นรอบที่สี่แล้ว
ฮะ
แกไปเคลียร์กับเขาหน่อยดิ
อัดยังวะ
อัดเออช่างเถอะอัดไม่อัดก็ช่างเถอะเออ
อัดแล้วอัดแล้ว เออนี่คือเบรกที่สามของรายการตอนนี้เป็นอะไรหนูเป็นอะไรเป็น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 พิธีกร
เราเล่นอะไรกันมาวันนี้
ไม่เป็นพิธีกรแล้วนะหมูต้องเป็นแขกรับเชิญเมื่อกี้หนูเล่นไปแล้ว งะ
แกแกหาแขกรับเชิญไม่ได้จริงๆเหรอ
สลับกันไงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่สรุปนี่คือเรื่องจริง
จริงจริงถอดก่อนถอดก่อนโอ้ยเชี่ย
เอาแล้วที่ดิวไว้แล้วที่อยู่ข้างนอกนั่นแขกรับเชิญรายการอะไร
รายการเมาส์เมามัน
อ๋อที่ว่าจะมาแทนรายการคอซองคอเพลง
ไม่ได้มาแทนคนละเวลา
อ๋อ
อันนี้หนูเป็นอันนี้อันนี้เป็นอันนี้นะนี่ต้องใส่เสื้อต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน
เอ อ อ๋อนี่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 คุณผู้ชมช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีรายการดีเป็นรายการถ่ายทอดสดนะ
อืม อืม
ชื่อรายการอะไรนะ
เมาส์เมามัน
เออเมาส์มันเป็นรายการเกี่ยวกับอะไร ดึงด้วยไม่ทัน เป็นรายการอะไรเมาส์มอมัน
เป็นรายการเพลง
เป็นรายการเพลง
เป็นรายการเพลงสตริงล็อกอะไรอย่างนี้
เอานักดนตรีมาปู้ยี่ปู้ยำในรายการ
ไม่ได้ปูยี่ปูยำไม่เหมือนคอซองอันนั้นเขามาสัมภาษณ์แบบว่าแบบแบบมีสกุลลุนซ่อง
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวพิธีกรคือใคร
คิมมี่ปัทนา
โอ้เละเละเละคุณผู้ชมอย่าไปดูให้เสียเวลา และรายการนี้เขาเห็นแล้วว่าเธอเป็นคนยังไง
เออใส่
แล้วจะผูกทำบ้าอะไร
ก็เป็นพิธีกรไง
พอพิธีกรต้องผูกไทแล้วไหนแขกรับเชิญ
เออ นี่ไง สวัสดีค่ะก้าวเข้าสู่นะคะช่วงที่สามของรายการนะคะวันนี้เรามีแขกฮะไปไหน
แขกรับเชิญไงต้องเชิญเข้าสิเชิญเข้าสิเจ้าเชิญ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 
น้าหมูแกเล่นง่ายว่ะ
เชิญเออตรงนี้แหละมันไม่เรื่องลงทุนเยอะหรอก เอาเชิญสิเร็วๆเชิญ เชิญสิเชิญยังยังไม่เชิญอีกยัง
กูเหนื่อยกับรายการนี้
บอกให้เชิญ
เออ เออแขกรับเชิญในวันนี้นะคะน้าหมูดูไม่แก่ ขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับ มันก็ต้องมีวิธีการหน่อยแขกรับเชิญไม่ได้อยู่ๆก็มานั่งเอ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
อ
จะลุกขึ้นไปทำไมหน้าเกิดทิ่ม เล่นอะไรไม่ดูสักครั้ง
เข้าออกโคตรลำบากเลย ไอเดียใครพี่ฟ้าจำไว้เดี๋ยวเคลียร์กันนะพี่ฟ้า แล้วบอกจะเข้ามาดูรายการเป็นโปรดิวเซอร์ที่ที่ที่เขาหายตั้งแต่รายการยังไม่เริ่มจนจนรายการจบแกก็ยังไม่มาเคลียร์อะไรสักอย่าง
แกจะเคลียร์อะไรแกถือขนมไหมเมื่อกี้
อ๋อ
เป็นใครมาจากไหน
อ๋อเป็นใครมาจากไหน เอาใหม่ว่าเริ่มใหม่หมดแล้ว คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่เป็นเด็กจบช่างกล
เออ
อ่าคือไม่ได้เรียนอะไรทางด้านนี้มาเหมือนกันนั่นแหละ
อืมอืม
จบช่างกลจริงๆช่างกลเลยช่างกลแต่ขอละไว้เถอะไม่ไม่ไม่พูดถึงว่าช่างกลไหนเดี๋ยวเขาจะเสื่อมเสีย <laughs> เอาเป็นว่าเด็กช่างกลจริงๆจบมาก็ด้วยความที่ว่าตอนตอนนั้นคือหล่อผอมก็มีคนชวนไปเป็นไปเป็นนักแสดง ตัวประกอบในกองถ่ายก็ไป อ่าก็ไปจำได้ว่าตอนนั้นไปวันแรกเนี่ย โคตรทุเรศเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไป casting เขาคุณผู้ชมเขามีคนมา
เออ
cast เป็นร้อยเลยนะ
เออ
เราก็ไป cast
อืม
เราก็รู้ว่าเราไม่ได้หรอกสู้เขาไม่ได้
เออ อ่ะ
อ่าแต่ไอ้เพื่อนเจ้ากรรมเนี่ย
เออ
มันบอกว่ามันเส้นใหญ่
เออ
เดี๋ยวมันฝากให้ได้
เออ
เราก็เลยมั่นใจว่าเราได้อ่าเขาก็ตอนเย็นจะกลับเนี่ย
ยังไงเราก็ได้
ก็อยู่กินข้าวเย็นกับเขานะมัวนิ่มกินไป
ยังจะไปม้วนนี่กินข้าวเย็นในกองอีก
ก็ไม่รู้เขาให้กินไงก็เพื่อนฉันเส้นใหญ่ไงแล้วเขาก็ตะโกนประกาศเอาคนที่ได้รับเลือก
เออ
แล้วเนี่ยพรุ่งนี้มาขึ้นรถตอนนี้เวลานี้เวลานั้น
อืม
ฉันก็มาตามนั้น
<laughs> ไม่ได้รับเลือก
ไม่รู้แต่เพื่อนบอกเพื่อนเส้นใหญ่
ก็เลยต้องมา
ก็มาไงเพื่อนเส้นใหญ่ยังไงก็ได้ก็ขึ้นรถไป
เออ เออ
อ่าเขาขึ้นรถไปเขาก็ถามนะว่าอ๋อครับผมผมเพื่อนคนนั้นคนนี้ครับอ่าพูดตัวใหญ่ไว้เลยนะอ่ามาถึงนี่อันดับแรกยังไม่พูดใครหยิบไอ้นี่ก่อนกับข้าวก่อน
เออ เออ
ก่อนเขาจะมีโต๊ะวางเออมีกับข้าวมีน้ำนะหยิบมาเสร็จปุ๊บถือขึ้นไปเนียนไงเนียนเนียนเนียนขึ้นรถไปถึงกาญจนบุรี
ปับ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 อากินอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
ไปอยู่กับเขาสามวัน ถึงได้รู้ความจริง
อืม
ไม่ใช่คนที่รับเลือก
ไม่ได้คนที่รับเลือกแต่มาอยู่มาสามวันอ่ะ
ชื่อก็ไม่มี
แล้วเขาไม่เช็คชื่อเหรอ
ก็ไม่เช็คไง
แล้วก็กินข้าวเขาด้วย
ก็ ก็กินเขาอยู่มาสามวันน่ะ
แล้วได้เล่นได้เล่นแสดงอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ไง
<laughs> แล้วไปทำไม
ก็มันไม่มีชื่อแต่สุดท้ายคือคือท่านท่านท่านผู้กำกับท่านท่านเมตตาสุดๆก็เรื่องนี้มันมันมันแดงขึ้นมาก็กลายเป็นเรื่องฮาเลยอ่ะ
ทำไม
ก็คือทีแรกเขาก็ด่ากันอะว่าเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาได้ยังไงเขาก็ถึงสงสัยกันว่าทำไมไอ้ไอ้ไอ้เด็กเวรคนนี้ดูมันวุ่นวายเขาทุกวัน
เออ
<laughs> มันไปช่างไฟมันก็ไปตีสนิทเขาอย่างกับรู้จักเขามาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
เออ เออ เออ
ทีมกล้องก็ไปทีมผู้กำกับก็เออเขาเขา
เออ
นั่นกันอยู่หลังห้องน้ำอะนะไม่บอกว่าทำอะไรแต่นั่นแหละนะ
เออ เออ
อ่าไอเราก็ไปมั่วนิ่มกับเขาด้วยเพราะเราก็พกมา <laughs> ก็ตีสนิทกับเขาไปหมดแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาไม่เรียกเขาลุงลุงลุง
เออเออ เออเออ
พอมารู้ตอนนั้นโอ้โหนี่ผู้กำกับ <laughs> ก็สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องฮาเขาก็เลยสงสารว่าอ่าในเมื่อมันเป็นขนาดนี้แล้ว
แล้วยังไงต่อ เออ
ก็ให้เล่นหน่อยนึง
ให้เล่นเป็นตัวอะไร
นี่นะในฉากเลยนะพระเอกอยู่ข้างหน้า ปั๊บมันจะมีโต๊ะเรียงมาหลายๆตัวนะข้างหน้าเนี่ย เขาจะยิงกัน พระเอกมาเออโจรผู้ร้ายมาไม่รู้ยังไงผมจำได้แค่ว่าเขาชักปืนยิงกันนะ
เออ
แล้วคนทั้งร้านก็ต้องแตกฮือหนีกันหมดเลยโอ้ฉันก็
เออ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 
ซ้อมเต็มที่แตกมันจะต้องหนีท่าไหนถึงจะสวย
เออ
วิธีขานี่เขียวปัดเลยอะตอนหนีกระแทกโต๊ะอะ
เออ อ่า
แล้วฉันก็ไปซื้อตั๋วดูในโรงอยู่สี่รอบแล้ว
ปรากฏว่า
ไม่มี <laughs> ก็พยายามมองรอบแรกเขาฉากอะนะมันอาจจะเห็นไกลๆแวบๆอ่ะ
เห็นหลังตะคุ่มตะคุ่ม
ก็ไม่มั่นใจแต่แต่แต่ในใจอุปทานว่าเห็น
เออ
ก็ก็ก็รอบแรกก็พาเพื่อนเข้ามาเจ็ดแปดคนนะซื้อตั๋วให้เพื่อนด้วยนะ
เออเออ
เพื่อนก็ไม่เห็นอีกรอบก็เอามาอีกจนมาอีกจนรอบสุดท้ายมาคนเดียวก็มาสี่รอบอะที่ซื้อตั๋วซื้อ
เห็นไหม
ก็ไม่มี
เขาตัดออก
ตัดออก
เขียว
เดี๋ยว แต่นั่นคือรอบแรกที่สัมผัสวงการแต่ว่าหลังจากนั้นคือด้วยความที่ว่า เรารู้จักกับทีมกล้องรู้จักกับทีมไฟรู้จักกับทีมอะไร
เออ ก็ตีสนิทขนาดนั้นน่ะ
ก็วันหลังพอคนขาดเขาก็โทรตาม
ก็เรียก เออ
เราก็เลยได้กลายเป็นว่าจากอยากเป็นนักแสดงก็ได้กลายมาเป็นคนเบื้องหลัง
เออก็คือยกยกฉากยกเฟรมยกไฟ
มาเป็นทีมไฟอ่ะเข้าใจแล้วนะว่าครีมมี่ปรารถนามีวิชา
เฮ้อ อ่า ค่ะ อ่า
อ่าคนที่ปากร้ายนะคนที่ลามกจกกระเปรคนที่ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเนี่ยเป็นใครมีที่มา
ไม่ใช่อ่ะฝากติดตามผลงานด้วยนะคะฝากติดตามผลงานเออ
จะติดตามผลงานอะไรดีอ่ะ
ก็นี่ไง เอ็ม วี ที วี เนี่ย
อ่ะเอ็ม
เอ็ม วีที
วีที
วี
วี เรามีรายการอะไรน่าดูไหนว่ามาสิ
จริงๆแล้วเราก็มีหลายรายการเนาะไม่ว่าจะเป็นรายการโหนรายการนู่นนั่นนี่แต่อย่าลืมฝากติดตามผลงานของครีมมี่ด้วยก็จะมีสองรายการนะคะปัจจุบันก็จะมีรายการคอซองคอเพลงทาง
อ่า เออ เออ
เอ็ม วี ที วี ช่อง เจ็ดสิบห้า นะคะก็
เวลาอะไรเวลาอะไร
ก็จะออกอากาศทุกวันนะคะเวลาบ่ายสองโมงจนถึงบ่ายสามโมงคร่าวๆเนี่ยจะประมาณนี้บ่ายสองโมงจนถึงบ่ายสองโมงห้าสิบราวๆนี่แหละเออ
อืม อะไรอีกรายการหนึ่ง
อีกรายการหนึ่งก็เป็นรายการน้องใหม่นะคะชื่อว่ารายการเมาเมามันซึ่งเป็นรายการสดนะคะก็จะมีทุกวันทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงจนถึงเที่ยงห้าสิบ
อ๋อ อ่า
จะเป็นพิธีกรร่วมกับเออพี่ปอนรุ่งรัตน์อ่าหรือว่าครูปราณีอ่า
อื มก็ ก็คือดูดูซะเพราะเธอก็ไม่รู้จะมีอนาคตอยู่กับ <laughs> ได้ไหม
มี นอกเหนือนั้นเราก็จะมีเบื้องลงเบื้องหลัง เอ็มวง
อ๋อ
เอ็ม วี ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ
เอ็ม วีเยอะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เอ็ม
เอ็มวีเยอะ
วี
เอ็ม วี
เอ็ม วี อ่าอ่า
อ่าฝากด้วยนะคะครีมมี่ปรารถนาในช่องโซเชียลทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้านะคะบ้าน อินสตาแกรมอ่าหรือหรือที่ใดๆบ้านจอดำอะไรก็ว่าไป
แต่เอางี้ดีกว่าโดยเฉพาะรายการคอซองคอเพลงเนี่ยเรามีเรามี YouTube ของเราที่ชื่อว่าคอซองคอเพลงเป็นภาษาไทยเลย
ค่ะ ใช
อ่าเรียก่ว่าถ้าถ้าอยากจะส่งเสริมอยากจะสนับสนุนกันอ่าหรือใครอยากจะตามมาคอมเมนต์ประนามหยามเหยียดคิมมี่ขนาดไหนยังไงเราเปิดโอกาสให้ด่าทอได้เต็มที่เลย
ได้เลย
อ่าเราไม่ลบด้วยนะไม่ลบด้วย
ไม่ลบ
เราจะใส่ดอกจันใหญ่ๆ เราขึ้นหน้าจอเลยใครที่ด่าคิมมี่จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยติดตามนะช่อง YouTube คอซองคอเพลง
ใช่ถ้าเกิดว่าติดตามเอ็ม
อ่า
วี ที วี ช่อง เจ็ดสิบห้า ได้เอ่อเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะเข้าไปที่ YouTube แล้วก็
ดูย้อนหลังดูย้อนหลัง
เอ่อไปดูย้อนหลังนะคะเราจะมีแพลตฟอร์มอีกอันนึงซึ่งสามารถดูได้หลายๆเลยคอซองคอเพลงเป็นภาษาไทยได้เลยอ่า
อ่า อ่าก็ไปช่วยกันกดติดตาม
นะคะ ใช่
ยอดผู้ติดตามมันจะได้เกินสองคนสักที
และถ้าเกิดว่าใครนะบอกถ้าเกิดว่าใครอยากจะดู
อ่า
เอ็ม วี ที วี ช่อง เจ็ดสิบห้า เอ
อ่า
แต่
อืม
ไม่รู้จะดูวิธีไหน
อ่า
นี่เลยหรือบางทีเนี่ยจะต้องเดินทางบ่อยๆ เอ๊จะทำยังไงดีนอกเหนือจากการดูย้อนหลังนะคะทาง YouTube นี่เลยเราจะเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายมาเป็นสมาร์ททีวีด้วยเจ้าเครื่องนี้ทีวีสติ๊กค่ะ
ฟึ้งอ่าเอา ผิดด้านเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่
แค่เสียบก็สนุก <laughs> เออไหนๆทำทำท่าเอามาเสียบดิที่มันจะเป็นเป็นอย่างนี้อ่าเนี่ยเอ่อทางนี้
ฮะ อ๋อเอาทางนี้ ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกสักด้านเลยอ่า
เออเป็นแบบนี้นะคะนี่คือทีวีสติ๊กคล้ายๆแบบไฟแช็กแล้วก็จะมีตัวตัว
อ่านออกแล้วเนี่ยอ่า อ่า
port ตัวเสียบตรงนี้นะคะตัวเนี้ยเอาไปเสียบในช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ของทีวีเมื่อ
คือจะบอกจะบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะย่อโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
ค่ะ ใช่
อ่าเรียกว่าแพลตฟอร์มทุกอย่างที่ที่คือเป็น Android อ่ะอ่าใช่ไหม
ใช่
คุณสามารถที่จะโหลดอะไรเข้าไปเพิ่มเติมแต่ในนี้มันจะมี Netflix คุณถ้าคุณเป็นสมาชิก Netflix อยู่แล้วคุณก็ล็อกอินเข้าไปดูได้
ใช่
ประโยชน์อยู่ตรงไหนเอ้ยนี่เอาตรงๆนะฉันใช้ตัวนี้อยู่ในชีวิตประจำวันจริงๆเพราะว่าผม
มันง่าย
เป็นคนเดินทางบ่อย
มันง่ายใส่ในกระเป๋าใส่ที่รถอะไรเลยก็เก็บเก็บแล้วก็ไปแล้วก็อยากจะเออบางทีไปนอนเออโรงแรมเหรออ่า
อ่าอย่างอย่างอย่างวันนั้นโรงแรมอะไรนะที่คิมมี่ไปที่ที่บ่นว่าทำไมกระจกเยอะจังทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ จะไปทำไมล่ะ บ้าเหรอเออแล้วก็แบบ
อ๋อก็คือถ้าถ้าหากว่าที่ที่โรงแรมที่อะไรเขาไม่มี เอ็ม วี ที วี ให้ดู
ใช่เราก็แค่เสียบ
อ่าก็เอานี่ไปเสียบแล้วเราก็เอ
เออเสียบเอช ดี เอ็มไอ กับกับทีวีและถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็นี่
อ
hotspot
มือถือต่อได้เลยจริงๆอ่าต่อได้เลยจริงๆนะครับนี่คือประโยชน์อ่าของของสิ่งที่เรียกว่าทีวีสติ๊กนะครับผมเป็นนวัตกรรมใหม่
มือถือต่อได้เลยต่อบลูทูธปุ๊บก็ดู เอ็ม วี ที วีได้เลยง่ายนะคะ
เป็น Android ที วี เนาะ
ใช่
อ่าหาซื้อหาหาดูกันได้อ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้คิมมี่อยากจะฝากอะไรดีให้คุณผู้ชม
แน่นอนที่อยากจะฝากนะคะ ก็ฝากรายการคอซองคอเพลงด้วยรวมไปถึงใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์รายการเรานะคะครีมมี่รับจำนวนไม่จำกัดค่ะ ง่ายๆแบบเนี้ย
เห็นแกพูดอย่างนี้มาตั้งแต่แรก ไม่มีใครจนจนเนี่ยเนี่ยป้าแดงเขาก็เขาก็ให้กาแฟกับให้น้ำผึ้งมาแล้วก็ไปว่าเขาว่าอะไรเขาจะมี
<laughs> มีมันต้องมีคนอยากจะมาแล้วล่ะแล้วก็นะคะ
เออ แล้วรอบหน้าเขาจะให้กินอีกไหมเนี่ยไปว่าเขาซะขนาดนั้น
ให้สิป้าแดงใจดีจะตายเจ๊แดงเจ๊แดง
อ๋อ เหรอ เห็นเขาจะโอ้ย
หน้าปากซอยสายไหมเจ็ดสิบสาม
เจ๊แดงแกบอกว่าลูกเอ้ยได้ไปแล้วก็พูดเชียร์ร้านป้าเยอะๆนะ
เออแกให้มะนาวน้อยน้อย
อ่า นั่นไงเห็นไหมเออกาแฟก็หวานหวาน
อร่อย
เอออ๋ออะไร
เอ อเออ
เออ
อ่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับรายการคอซองคอเพลงนะคะทุกวันเลยเวลาดีๆแบบนี้บ่ายสองโมงนะจ๊ะกับครีมมี่ปรารถนามีวิชาและ
อ่ะนะครับผม หมูหมูดูไม่แก่เลย
ค่ะ
เราเราสัญญานะว่าเทปหน้าเราจะไม่ทำตัวแบบนี้กันอีก
อืม เราจะไม่ทำตัวถอยแบบนี้เราจะมีแขกรับเชิญ
ไอไอเรื่องถอยอะมันถอยอยู่แล้วแต่จะพยายามหาแขกรับเชิญและจะพยายามทำ background หลังให้มันทัน
เออ
จะไม่ได้ต้องเข้ารายการในสภาพแบบนี้ให้คุณผู้ชมทุเรศทุลัง
เออ
นะแต่อย่าไปคิดมากนะครับรายการไหนมีครีมมี่ปรารถนามีวิชารายการนั้นจะย่อยยับอับปราแบบนี้ทุกรายการ
เอาล่ะวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะกับ
จ้ะ
เทปหน้า
เออเทปหน้าเทปหน้า
อืมเทปหน้ารับรองสนุกสนานเหมือนเดิม
จะเป็นใครมีอะไรยังไง่
ใช
สุดแต่เว้นแต่กรรม <laughs> อาเทปนี้บ๊ายบายจ้า
<laughs> บ๊ายบาย
ดวงดาวนั้น ที่ส่องแสงเป็นประกาย มีดาวสวยมากมายดวงไหนจะสวยเท่าเธอ บนแผ่นน้ำ ที่สะท้อนกับแสงจันทร์ ระยิบระยับงดงามยังงามไม่เท่าเธอ กลิ่นหอม จากมวลหมู่ไม้ ยังไม่หอมเท่ากลิ่นกาย เมื่อฉันได้ใกล้เธอ ฝันดีนะ รู้ไหมว่ามีคนคิดถึง พำพันนานาทุกค่ำคืนอยากบอกรักเธอทุกวัน เสียงเพลงนั้น เขียนเรื่องราวมากมายเก็บไว้เป็นความในใจ จะเก็บเอาไว้บอกเธอว่ารัก สายลมพัด ให้ใบไม้ไหว เสียสีสลับกิ่งก้านใบงดงามในยามราตรี อยากมีเธอ มานั่งด้วยกันคืนนี้ จะใช้เวลาที่มี บอกรักเธอ จะใช้เวลาที่มี รักเธอตลอดไป กลิ่นหอม จากมวลหมู่ไม้ ยังไม่หอมเท่ากลิ่นกาย เมื่อฉันได้ใกล้เธอ ฝันดีนะ รู้ไหมว่ามีคนคิดถึง พันนานาทุกค่ำคืนอยากบอกรักเธอทุกวัน เสียงเพลงนั้น เขียนเรื่องราวมากมายเก็บไว้เป็นความในใจ จะเก็บเอาไว้บอกเธอว่ารัก กลิ่นหอม จากมวลหมู่ไม้ ยังไม่หอมเท่ากลิ่นกาย เมื่อฉันได้ใกล้เธอ ฝันดีนะ รู้ไหมว่ามีคนคิดถึง พันนานาทุกค่ำคืนอยากบอกรักเธอทุกวัน เสียงเพลงนั้น เขียนเรื่องราวมากมายเก็บไว้เป็นความในใจ จะเก็บเอาไว้บอกเธอว่าฝันดีนะ รู้ไหมว่ามีคนคิดถึง พันนานาทุกค่ำคืนอยากบอกรักเธอทุกวัน เสียงเพลงนั้น เขียนเรื่องราวมากมายเก็บไว้เป็นความในใจ จะเก็บเอาไว้บอกเธอว่ารัก ว่ารัก ว่ารัก